ตอนแรกไม่รู้หรอกครับไปกินข้าวป้าร้านขายข้าวเขาบอกไง
อืม
เขาบอกว่าเองรู้ไหมไอ้ครอบครัวหัวร้อนมันอยู่ข้างห้องเองเงี้ย
อืมโอ้ทำไม
ก็เลยไปหาคลิปเก่าๆดูก็เลยบอกกับแฟนดูเราซวยจังเนาะ ก็พอดีเขามาเช่าห้องอยู่ข้างๆห้องผมอะครับพี่
เมื่อไหร่ครับ
เมื่อประมาณต้นปีอะพี่ประมาณต้นปีครับประมาณเดือนมีนาครับ
คือเขาเพิ่งย้าย คือเดือนมีนาคมเขาเพิ่งย้ายมาอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับถึงได้มีปัญหากัน
ก็คือ เขาชอบเสียงดังตอนเช้าๆอย่างเงี้ยครับพี่เอาลูกออกมาวิ่งเล่นอย่างเงี้ยครับ
คนที่ คนที่ส่งเสียงดังตอนเช้านี่เป็นใครครับคนผู้ชายผู้หญิง
ไม่ใช่ครับเขาจะเอาลูกออกมาอาบน้ำหน้าตึกอะครับพี่แล้วก็แบบเอาจานมาล้างตอนเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็พออาบน้ำลูกเสร็จก็ปล่อยลูกเขาวิ่งเล่นเนี้ยลูกเขาก็วิ่งเล่นเปิดประตูเข้าเปิดประตูออกเงี้ยพี่ครับ
ครับ ลักษณะที่พักอาศัยอันนี้มันเป็นยังไงครับห้องเช่ายังไงหรือว่าเป็น
เป็นคล้ายๆอพาร์ตเมนต์นะครับชั้นหนึ่งจะมีสามห้องแล้วห้องเขาอ่ะประตูติดกับห้องผมเลยอะพี่ เวลาเปิดปิดมันก็จะตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยครับทุกเช้าครับ
อืมแล้วใน ห้องของเขาเนี่ยคืออยู่อาศัยกันกี่คนพอจะทราบไหมครับ
โหเกือบ10อะพี่บางวันก็10 คน
อือหือ
<laughs> คือลูกน้องเขานอนหมดอะครับ
อ๋อไม่ใช่แค่เครือญาติเป็นลูกน้องด้วย
น่าจะนะครับอันนี้ผมสันนิษฐานเองนะครับน่าจะเป็นลูกน้องเขาอะครับ
เพราะว่าตัวเขาเป็นรับอาชีพรับเหมาก่อสร้างใช่ไหม
น่าใช่ครับ
อืม ครับแล้วของพี่นี่เห็นว่ามีการโพสต์ภาพใบบันทึกประจำวันของตำรวจสนบางพลัดตรงนี้นี่เราไปเป็นยังไงทำไมถึงต้องไปแจ้งความตรงนั้น
ก็คือมันคือเรื่องมันคือเรื่องซักผ้ากับตากผ้าเนี่ยครับพี่เขามีพฤติกรรมแบบว่า6-7 โมงเช้าใช่ไหมครับอาบน้ำลูกเสร็จเขาก็จะซักผ้าใช่ไหมครับพี่มันเป็นตู้ส่วนกลางอะครับพี่
ครับ
พอซักปุ๊บแกก็ออกไปทำงานเลยอย่างเงี้ย
อืม
คนอื่นซักต่อถ้าจะซักต่อแกมันก็ต้องเอาผ้าแกขึ้นถูกไหมพี่
ครับ
บางทีก็เจอเศษผ้าอนามัยก็เอาไปซักด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วพอตอนเย็นอย่างเงี้ยแกกลับมาก็จะไม่พอใจแล้วเหมือนเอาผ้าแกออกจากตู้อย่างเงี้ย ผมก็เคยบอกแกว่าเออพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะใช่ไหมพี่ซักพี่ก็ต้องเอาออกถูกไหมครับเวลาเสร็จแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องตากผ้าที่มีปัญหาครับพี่เขาเอาเชือกอะ มาขึงหลังห้องผมเลยนะพี่แล้วก็มาตากผ้า
อืม คือด้วยความที่มันเป็น ผนังติดชิดกันเลย ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันก็แบ่งฝั่งนะครับพี่มันจะเป็นข้างหลังตึกอะครับพี่
คือขึงเข้ากับห้องพี่ขึงเข้ากับตรงส่วนไหนของห้องพี่ครับ
ใช่ มันจะผมพาไปดูได้ไหม
ได้ได้ได้ครับพี่ครับ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยหลังห้องใครก็หลังห้องมันถูกไหมพี่เขาเอาเชือกแต่เขามาตากฝั่งห้องผมไงพี่เข้าใจไหมครับ
ฝั่งเดี๋ยวพี่ชี้ให้ผมดูหน่อยได้ไหมว่าซ้ายหรือขวาชี้เข้าไปในกล้องได้เลยครับ
ตรงเนี้ยครับ
อ๋อ
เขาเอาเชือกมาขึงไปทางเนี้ยครับ
ครับ
แต่ห้องเขาจะอยู่ฝั่งนี้พี่ห้องเขาอยู่ฝั่งนี้
อ่า ทางซ้ายมือเอ้ยแล้วเขา
ใช่ครับ
มาขึงได้ไงพี่มันไกลนะดูทรง คือปีนออกมาขึงหรือยังไงครับ
มันต้องเดินออกไปทางหน้าตึกแล้ววนมาครับมันสามารถตากผ้าได้อะพี่แต่ผมบอกว่าทำไมคุณไม่ตากหลังห้องคุณถูกไหมครับเพราะมันก็ทะลุกันได้ถูกไหมพี่
อืม อืม
แล้วเขาก็แบบทำนองว่าไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยก็มีปากเสียงกันอ่ะใช่ครับแล้วก็ ด่ากันไปด่ากันมาไงพี่แล้วก็ทะเลาะกันแล้วผมก็เข้ามาในห้องแฟนผมก็บอกว่าอย่าไปอะไรกับมันเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนเอาไม้หรือเอาเหล็กก็แหละมาเคาะประตูบอกเออมึงออกมาอะไรประมาณเนี้ยครับ
ไอ้ที่เขาเอาไม้มาเคาะประตูห้องพี่นี่มันเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่
ประมาณวันที่ไม่14ก็15มีนาเลยครับเพราะผมแจ้งความวันรุ่งขึ้นเลยครับผมไปลงบันทึกประจำวันวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็ประมาณดึกๆนี่แหละพี่ผมไปขายของกลับมาเนี่ยก็มีปัญหากันแต่ส่วนใหญ่ผมจะหลีกเลี่ยงไม่ค่อยอยากเจอครับพี่เจอก็จะมีปัญหากันประจำครับเพราะเขาพฤติกรรมอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดครับพูดแล้วก็เฉย
อืม คือในวันเกิดเหตุที่เขาเอาไอ้ไม้มาเคาะประตูห้องพี่นี่เป็นยังไงนะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีปากเสียงทำนองว่าแบบเออมึงปากดีมึงออกมาอะไรประมาณเนี้ยผมก็บอกมึงก็เข้ามาสิอะไรประมาณเนี้ยครับก็เหมือนท้ากันไปท้ากันมาอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรพี่ผมแค่ไปลงบันทึกประจำวันกลัวความปลอดภัยของแฟนกับลูกผมอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับแต่แล้วเขาเพิ่งมาย้ายออกไปเมื่อไหร่ครับ
เขาไม่ได้ย้ายครับคือเขาหนีไปครับประมาณ1 เดือนที่แล้วครับ
อืม
ทุกวันนี้ของก็ยังอยู่ในห้องนะครับ ละเกะละกะเต้ไม่หมด
อืมย้ายหนีจากสาเหตุเรื่อง ค้างค่าเช่า
ไม่เขาไม่ได้ย้ายหนีครับพี่เหมือนแบบว่าเจ้าของห้องอ่ะเขาเอาใบมาแปะครับว่ากรุณาชำระค่าห้องอะไรประมาณเนี้ยและอีกประมาณวันหรือ2 วันนี่แหละครับเขาก็หายไปเลยครับแต่ข้าวของไม่ได้เอาไปนะครับเหมือนไปแต่ตัวอย่างเงี้ยครับเพราะในห้องก็ยังผมมันสามารถเปิดดูได้พี่เป็นช่องหน้าต่างครับ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรพี่ถ้าจะอย่างนั้นแต่ว่าคือพี่เคยรู้กิตติมศักดิ์ของครอบครัวนี้มาก่อนไหมพี่
เคยครับก็รู้มาจาก ตอนแรกไม่รู้หรอกครับไปกินข้าวป้าร้านขายข้าวเขาบอกไงเขาบอกว่าเองรู้ไหมไอ้ครอบครัวหัวร้อนมันอยู่ข้างห้องเองเงี้ย
โอ้ทำไม
ก็เลยไปหาคลิปเก่าๆดูก็เลยบอกกับแฟนดูเราซวยจังเนาะ
เออแล้วนอกจากเรื่องที่พี่เล่ามาเนี่ยเขามีอะไรที่ละลานเพื่อนบ้านคนที่อพาร์ตเมนต์นี้อีกไหม
แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาหรือเปล่านะของหายนะครับพี่
ของ
เพราะพี่ข้างห้องผมอ่ะ ก็รองเท้าหายเหมือนกันเมื่อก่อนตอนก่อนเขามาอยู่อ่ะก็ถอดรองเท้าหน้าห้องได้ปกติใช่ไหมครับเพราะมันเป็นแบบ หน้าห้องของเราถูกไหมครับพี่
ครับอืมอ๋อมันก็เหมือนอาจจะมั่วกันไปมั่วกันมา
ใช่ครับพอเขามาปุ๊บอะต้องเก็บเข้าห้องหมดครับพี่ไม่งั้นหายแล้วก็มีเสื้อผ้าผมก็หายครับบางตัวหายไม่รู้ไปไหนแต่หายตอนเขาเข้ามาอยู่นะแต่เขาเอาไปหรือเปล่าผมก็ไม่ปักไม่ฟันธงครับพี่
อืมเท่ากับว่าหลังจากเขาหนีหายไปเนี่ยเรื่องหลังโดนทวงค่าเช่าอะทุกวันนี้เราอยู่กันสบายใจขึ้นไหม
ใช่ครับก็แบบ ก็ดีขึ้นนะพี่
อืม
ผมเมื่อก่อนนะ6-7 โมงเช้าเอาละเขาจะมาปึ้งปั้งปึ้งปั้งพอเราพูดปุ๊บเขาจะด่าเราทำนองว่าเนี่ยเช้าแล้ว คนปกติเขาจะตื่นกันแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
แต่มันพี่เข้าใจไหมครับคนบางคนมันทำงานไม่เหมือนกันถูกไหมพี่ผมขายของตลาดอินดี้ครับพี่มันก็เลิกดึกถูกไหมครับ
อืม อืม
ตอนเช้าผมก็ต้องนอนอย่างเงี้ยคุณทำงานเช้าก็เรื่องของคุณใช่ไหมครับมันไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้วอะแต่คุณปล่อยลูกวิ่งเล่นหน้าห้องอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกหรือเปล่าพี่จริงไหม
ครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ